บื้อ บ่ย้านคนเลยครับมัน คือบ่ย้านวะ คือบ่กลัวคนเลย เป็นฝูงย่างแบบสบายเลย คือย่างแบบสบายเลย ตัวนี้คอเหลืองแล้วครับ ใหญ่แล้ว มันบ่ย้าน แล้วเข้าไปถ่ายใกล้ๆ เด้ บิน โอ้ บินขึ้นคอน ได้หมดครับ เสร็จแล้ว คลองมีน้ำครับ คลองมีน้ำ ไต่คอน อยู่ในคอนครับ บ่ลงกล้าลุยน้ำบ่ ตัวหนึ่งในป่า โอ้ วันหยังวะมื้อนี้ วันพระบ่ ไก่คือบ่ย้านคนวะ